สี มันเหนียวที่กล่อง เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนี่
เตรียมมาแล้ว
ธรรมดา นู่นถ่ายช่างหลง เอาออก มาลบหน่อย มีตัวเหล็กด้วย
ตัวนี้บ่มีตัวเลข นี่บ่
เขียนเลย
นี่เด็ก เลข ข้างล่าง
คุณลองเขียนก็ได้ เขียนที่ แม่ก็คุณเลย
แต่แข้งขึ้นไปรับน้ำมันจะเลอะกันนั่นแหละมันจะไหลมาทางเราเนี่ย อย่าโดนกล่องนะเปียกนะระวังระวัง ไม่เยอะ
ถ่ายด้านล่างดิถ่ายด้านล่าง
เยอะไหม
พี่ลงไปมันเฮียแล้ว
เดี๋ยว หาอะไรลองอีกอ่ะ
กลางๆเลย
ฝั่งโน้นอ่ะ
เห็นไปกลางๆ
ลองไม่ได้ยุกเยก
ครบแล้ว
โอ้ยพี่เฮียทั้งพี่เลยพี่ลง
โอ้ยจังไงล่ะโอ้ยงงแงง
ผ้ามาซับอะไรเนี่ยเครื่องมือเปียกเครื่องมือเปียกผ้ามาซับกระสอบก็ได้
เอาไปเอาอะไรมาซักวะ
เครื่องมือเปียกเครื่องมือเปียก เครื่องที่ถ่ายด้วยปั๊มปั๊ม เยอะเลยผมเยอะขนาดนั้นใช่ไหม เย็น60-70%ไม่หนักโอเคนะ ต่อได้ครับ ผมจะส่งเสริมคนที่ดูแลลูกค้า
ทำไม
คนทำงานนู่นจะมาถ่ายทำไม
ปัดเติ้งแห้งสายขาดสายพานขาด
ดีดี นู่นถ่ายช่างนู่น
สายพาน
เครื่องดีเครื่องก็ดีใช้ได้ รุ่นก่อนๆออฟต้าเอยอาวิโอเอยดี แต่ว่าตัวครูดอะตัวสวย แต่เจ๊งเพราะครูด
บูทมันก็เครื่องออฟตา
ครูดมันเป็นเครื่อง
นี่อูเพื่อนทีมงาน เขาอูรีเมียมเขาอยู่ฝั่งมอเตอร์ผมไม่ตากแดดธรรมดาอยู่ในป่าด้วย
มันใช้ได้แค่
เอานะ
เลย โอ้นิ่งเจี๊ยบ นิ่งมาก ไม่มีเสียงอะไรเลย
สตาร์ททิ้งยาวเลยรอให้ปั๊มน้ำทำงานเนี่ยของเรา